พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบน ขณะนี้ได้มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ได้พัดนำความชื้นจากบริเวณอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมทางด้านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับลมตะวันออก ที่ยังคงพัดปกคลุมทางด้านบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนในระยะนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการทำผลวิเคราะห์ในเรื่องหน้าฝนของประเทศไทย ซึ่งอาจจะมาเร็วขึ้น เนื่องจากปรากฏการณ์ลานีญาจึงทำให้เริ่มมีฝนตกหนักในเดือนพฤษภาคม อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อน แล้วเริ่มมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้น คือลมของฤดูฝน ด้วยเหตุนี้จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จึงขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสาร จากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบน มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละออง และหมอกควันลดน้อยลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศา ถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี และราชบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ